เทคนิคพาสูงวัยไปเที่ยวกันค่ะ ข้อที่1เลยค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ คือการวางแผนก่อนการเดินทาง ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ที่พักสภาพอากาศ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆด้วยว่าเหมาะสมกับสูงวัยหรือเปล่า 2 ค่ะทำการจองที่พักตั๋วเครื่องบินรถรับส่งไว้ล่วงหน้าให้พร้อมเลยนะคะ ไปต่างประเทศอย่าลืมเรื่องพาสปอร์ตกับวีซ่าด้วย 3 ค่ะ เผื่อเวลาเดินทางให้กับสวด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องเร่งรีบเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไปค่ะ 4 ค่ะ เตรียมยาสามัญประจำบ้านไปด้วยนะคะ เช่นยาแก้ไข้แก้ปวดเมื่อยแก้ท้องเสียค่ะ ยานวดยาดมนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือยาประจำตัวที่จะต้องทานทุกวันนะคะ ต้องจัดเตรียมไปให้พร้อมเลย และก็ต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าไม่ลืมอย่างแน่นอนค่ะ การจัดกระเป๋านะคะ จัดให้พอเหมาะนะคะ ไม่มากจนเกินไปค่ะ อะไรที่จำเป็นก็เอาไป ไม่จำเป็นก็เอาออกบ้างนะคะ และโทรศัพท์มือถือค่ะ ที่สามารถติดต่อกันได้ในกลุ่มนะคะก่อนไปควรมีการตรวจสุขภาพหรือฉีดวัคซีนที่จำเป็น เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่โควิด หรือบางคนไปแถบแอฟริกา ก็อาจจะดูเรื่องของไข้เหลืองด้วยนะ รวมทั้งอาหารตามร้านอาหารต่างๆค่ะ ควรจะเป็นอาหารที่เหมาะกับสูงวัยที่ไปกับเราด้วยนะคะสำหรับการจัดทริปที่ดีก็ควรเป็นทริปที่ไม่เหนื่อยเกินไปนะคะทำให้การท่องเที่ยวของเรานะคะ มีความสุขผ่อนคลาย และเก็บความประทับใจกลับมา ซึ่งเป็นความทรงจำที่ดีๆ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ